เกี่ยวกับการสวดมนต์ ใจท่องแต่ไม่ได้ออกปากมีอานิสงส์กว่าปากท่องไม่ได้ออกจากใจ ใจต้องอยู่กับบทสวดไม่ใช่ปากท่องขึ้นใจแต่ใจไปคิดเรื่องต่างๆตั้งสติพิจารณาอักษรหรือคำหรือความหมาย หรือตั้งสติรู้ที่ลมหายใจหรือปากที่กำลังสวด สวดมนต์ควรจะรู้คำแปลเพื่อจะได้ปัญญาแม้ยังแปลไม่ออกใจควรเลื่อมใสศรัทธานำ น้อมจิตใจสวดบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สวดรู้คำแปลได้ปัญญา สวดไม่รู้คำแปลได้ศรัทธา อานิสงส์จากการสวดมีจริง ที่มาเว็บไซต์ แปดหมื่นสี่พัน ดอท โอ อาร์ จี